สวัสดีสวีดัตนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ compgamertv ในช่วงกิมจิออนไลน์นั่นเอง รายการกิมจิออนไลน์นี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปพบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการเกมในเกาหลีกันค่ะ ซึ่งวันนี้แดนกิมจิจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปพบกันเลยค่ะ วันนี้เราขอมาเสนอเรื่องของอันดับเกมยอดฮิตในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่อันดับ 10 กันก่อนเลย อันดับ 10 Kart Rider เป็นเกมที่สามารถจะให้เพื่อนๆเนี่ยสนุกสนานกับการแข่งรถซิ่งที่แบบว่าเร้าใจได้เลยทีเดียว ซึ่งเจ้า Kart Rider เนี่ยก็ติดอันดับมาตลอดเลยนะคะใน 10 อันดับนี้ มาที่อันดับที่ 9 World of Warcraft แหมเกมนี้ก็ยังคงอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะคะ ขึ้นตกชั้นนี่ก็เพียงแค่1อันดับเท่านั้น ก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้อยู่ก็คงจะเฮกันได้เลย อันดับที่ 8 Lineage 2 เกมนี้ก็คงจะอยู่ในใจของเพื่อนๆอีกหลายๆคนเลยทีเดียวไม่ยอมตกอันดับไปเลย อันดับที่ 7 Maple Story แหมในไทยก็ถือว่าฮิตอยู่นะคะ ในเกาหลีเขาก็ฮิตไม่แพ้กันเหมือนกัน มาที่อันดับที่ 6 Dungeon and Fighter เกมเนี้ยก็เป็นเกม MMORPG ที่เพื่อนหลายๆคนในไทยเนี่ยยังไม่เคยได้ลิ้มลอง แต่ขอบอกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะต้องติดใจกันแน่นอนเลย อันดับที่ 5 Lineage เกมกราฟิกอลังการแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นภาค 1 หรือภาค 2 ก็ยังคงติดอันดับ 1 ใน 10 top 10 ของชาวกิมจิกันค่ะ อันดับที่ 4 เกม Tera แหมเกมนี้ตอนแรกก็เปิดตัวมาแรง แต่ตอนนี้ตกอันดับแล้วมาอยู่ที่อันดับที่ 4 แต่ก็ยังถือว่ายังครองแชมป์อยู่ในอันดับ 5 นะคะ อันดับที่ 3 Sudden Attack แหมเกมนี้ยิงยิงปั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 งก็ยังคงอยู่ในใจเพื่อนๆหลายๆคนและแถมมีการแข่งขันระดับโลกเกิดขึ้นตั้งหลายรายการแน่ อันดับที่ 2 Ion เกมนี้ก็คงยังเป็นเกมที่แรงอยู่ถึงแม้ว่าจะเปิดมาถึง 2 ปีด้วยกัน ก็ใครที่ยังอยากจะเล่นเนี่ยก็คงต้องอวยพรให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับเข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่าประเทศไทยก็อยากจะให้มีเทคโนโลยีก้าวล้ำนำหน้าเหมือนอย่างเกาหลีเขาบ้างนะคะ มาถึงอันดับที่ 1 เกม FIFA Online 2 แหมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมกีฬาที่ทำให้หนุ่มๆชาวกิมจิเนี่ยเล่นกันเพียบภาพเลยทีเดียวสำหรับประเทศไทยเองก็มีคนเล่นเยอะขนาดนี้ ในแดนเกาหลีเองก็ยังคงฮิตขนาดนี้มาครองแชมป์อันดับที่ 1 ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วกิมจิออนไลน์เทปหน้าจะมีอะไรข่าวคราวความเคลื่อนไหวมาบอกกับเพื่อนๆอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ